ร่วมสนับสนุนการทำเสน่ห์โดย เอ ไอ เอ Universal Life ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต
ธรรม-เสน่ห์ศาสตร์แห่งการปรุงเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ ที่จะทำให้คุณสวยภายในจากความคิด สู่การปรับจริตให้พองามที่ภายนอก สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงทุกท่าน เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไปผู้หญิงทุกคนจะมีเสน่ห์มากกว่าที่เคยเห็น ยิ่งกว่าที่เคยเป็น คุณจะได้สวยเลิศเชิดมั่นกว่าใคร ไปพร้อมๆกับการที่ทุกคนก็จะหลงรักคุณจากภายใน พร้อมหรือยังคะ ที่คุณจะเป็นคนใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แบบธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราพบกันในบรรยากาศสบายๆค่ะ สายวันพฤหัสบดีแบบนี้ เพราะว่าเราสามคนอยากชวนผู้ชมมาร่วมทำเสน่ห์ด้วยกันกับมวยอริสรากันทรเจริญค่ะ
ค่ะ เปิ้ลจริยดีธรรมวิทย์ค่ะ
นิกกี้นาติมาอินทรปานค่ะ และเราทั้งสามนะคะก็จะพาท่านผู้ชมและสาวๆยุคใหม่เนี่ยไปพบกับเรื่องราวต่างๆที่จะมาปรุงเสน่ห์กับเราในวันนี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่ารายการของเรานะคะเป็นรายการที่รู้ใจผู้หญิงและก็เข้าใจผู้ชายค่ะ
หรือว่าจะเป็นชายใจหญิงหรือหญิงใจชายก็ได้นะคะ
เราเข้าใจหมดเลย
ไม่ว่ากันไม่ว่า
ได้หมด
ค่ะ
กัน
ได้หมดอืม
เรื่องเสน่ห์เนี่ยสำคัญนะคะ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมีเสน่ห์อยากจะทำให้คนรอบข้างคนที่เรารักคนที่รักเราเนี่ยหลงไหลในตัวเรา
อ่าใช่
ใช่แต่ทีนี้เสน่ห์เนี่ยพอพูดถึงมันก็จะมีสองแบบมันก็จะมีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในใช่ไหมคะอย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งภายนอกเราก็ดูที่ไหนอยู่ที่หน้าตา
ภายนอก
ค่ะ
ผิวพรรณเสื้อผ้า
หน้าผม
ดูทั้งหมดเอาหน้าผมเล็บเล็บบุคลิกภาพใช
บุคลิกภาพ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสวยต้องออกมาจากข้างในค่ะ
่ เช่นไหนลองยกตัวอย่างซิกี้ลองยกตัวอย่าง
<laughs> ต้องออกมาจาก ก็ สมมติว่าเรื่องรถติด
อ่า
ใช่ไหมสมมติว่ากี้เป็นคนหงุดหงิดเวลาขับรถแล้วจะแบบโอ๊ยรถติดต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รถติดเนี่ยเบื่อหรือว่าโกรธหรือเครียดเนี่ยไม่มีประโยชน์เพราะถ้าอย่างเปิ้ลเนี่ยถ้าแต่งหน้าไม่เสร็จแต่งหน้าต่ออ่า
อืม อ่า
เปิ้ลเวลาไปงานปุ๊บนะคะพอลงมาจากรถติดขนตาประมาณนี้ ผมว่าทำอะไรบอกอ๋อแก
<laughs> แต่ว่ารถติดนานมาก
รถติด
ไม่ทำอยู่ในรถไงคือบางทีแบบเราเติมไม่พอแล้วก็เติมต่อได้อ่าใช่ไหมคะหรือว่า
อ๋อเข้าใจ
ค่ะ
งานไม่เสร็จอ้าวงาน
งาน
ทำต่อ
ขึ้นมา
ทำงานสมมติว่าเราไม่เครียดอยู่ในรถใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าหน้าตาเรายิ้มแย้มแจ่มใสมันก็เป็นการที่ปรุงเสน่ห์หรือเราสวยออกมาจากภายใน
อื
อ่า
ใช่ไหม
ม
ใช่ใช่
แต่เราอยากจะชวนท่านผู้ชมไปปรุงเสน่ห์กับเราเพราะว่าหมวยเนี่ยเขาเป็นพิธีกรอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่อย่างกี้กับเปิ้ลน่ะกี้มือใหม่แน่ๆ
อ่า
ทีนี้ก็เลยบอกว่ายากนะกว่าจะเลือกเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าก่อนที่เราจะมาปรุงเสน่ห์ให้คุณผู้ชมเราก็
เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะต้องปรุงเสน่ห์กันเองก่อน
ใช
สามค่นก่อน
อ่าสามคนยกตัวอย่างเปิ้ลอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคนใส่สีดำตลอดตู้นี่เปิดมาที่ดำพืดเลยกี้ไปเห็นที่บ้าน
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ตกใจ แล้วนี่พอไป
ถ้ากี้เข้าไปยืนอยู่ด้วยนี่กี้จะกลืนไปกับตู้เลยนะคะจะไม่มีใครเห็นเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้น
ไม่แล้วที่พอมาเป็นพิธีกรปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเออถ้าดำเนี่ยมันก็จะดูเศร้าไปหรือจะดูนิ่งเกินไปก็อยากให้เปิ้ลเปลี่ยนพอจะเปลี่ยนนี่มันคิดเยอะกันบ้านมันเยอะอ่ะ
อื ม ค่ะ
เพราะว่ามันด้วยการสไตล์การแต่งตัวด้วย
ใช่ ของแต่ละคน
สีสันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่าง
อืม
จริง
หมวยเป็นยังไง
โอ้แม้ว่าจะทำงานพิธีกรมาเยอะ ว่าแต่ละรายการก็ไม่เหมือนกันยิ่งจะต้องมาเจอกับสาวเก่งทั้งเปิ้ลแล้วก็กี้เนี่ยเอ๊ะบางที
อืม อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ก็แต่ง แต่งตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าควรจะแต่งตัวยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรุงเสน่ห์ไปเสริมเสน่ห์เหมือนกันก็เริ่มจากภายนอกก่อนนะคะวันนี้เราสามคนเนี่ยก็ไปเลือกเสื้อผ้า
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าจะต้องไปเลือกเสื้อผ้ากลุ้มใจเหมือนกันหมวยเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งเลยนะคะไม่
อ่า
อืม
เหมือนพี่กี้ไม่เหมือนเปิ้ลเลือกไม่ถูกเลย
อ่ะแต่วันนั้นเราโชคดีเรามีสไตลิสต์มาช่วย
ใช่ เพราะอย่างกี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ้ยผิวสีเข้มน้ำผึ้งน้ำผึ้งเมื่อก่อนนี้ก็จะใส่แต่แบบสีทึมๆไง solid อะไร
อ่า อ่าอ่า
เออ
อย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็บอกว่าอยากจะลุกขึ้นมาใส่แบบสี shocking pink fuchsia บ้างแบบเอ่อ aqua บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
ก็จะแบบให้มันให้ชีวิตมันมีอะไรแบบมากขึ้น
แต่วันนั้นก็สวยออกมาเปล่งปลั่งเลยนะขับผิวเลย
สวย
มันเป็นเรื่องของความสวยภายใน
นี่
ในส่วนของเปิ้ลก็เอ่อไม่ชอบช่วงล่าง
อืม
คือมีความรู้สึกว่ามันข้างบนเล็กแล้วข้างล่างใหญ่ไงไม่ชอบไม่ชอบช่วงขาตัวเองก็ลำบาก
อืม
แต่จริงๆสาวนั้นออกมาก็สวยนะ
สวย
พี่อาร์ตก็ช่วยไงพี่อาร์ตก็ช่วยบอกว่าให้มันเหมือน
อืม
ต้องมีเบนความ
หลอกตาเออ
อ่ะ
สนใจใช่ไหมมีเบนความสนใจของชุดอะไรอย่างเงี้ย
มีความสนใจใช่ใช่
อ่า
ตอนนั้นเราก็อย่างอะไรที่เราไม่ชินไหนกี้ว่ามันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราเคอะเขินอะ
แล้วแต่มันก็แบบ
ใช่ไหมมันก็ต้องแบบใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าเราจะแบบกว่าจะให้ใส่ฟูเชียมาทุกวันไม่ไหวนะคะ
<laughs> แต่มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะกี้ก็คือได้เปลี่ยน
แบบ ได้
อืมเปลี่ยน
มีอะไรมา
ใช่
ปรับปรุงเสริมให้
วันนั้น
ค่ะ
เรารู้สึก
หมวยลองไปตั้งหลายชุดนี่
เราไปสามชุด
ใช
เพ่ราะปัญหาของหมวยอยู่ที่
นะคะ อยู่ที่ตัวเล็กแล้วก็เวลาใส่อะไรมันก็จะไม่ค่อยเต็มแล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเดียวกันก็คืออาจจะเป็นคนอ่าหน้าอกเล็ก
อ่า
หน้าอกเล็ก
อ่าใช่
นะคะ
เอวบางร่าง
เป็นเหมือนกัน
เอวบางร่างน้อย
น้อยนะคะ
เรื่องของการเลือกเสื้อผ้าที่เออจะเปิดปิดบังในส่วนที่เราเราด้อยอยู่นะครับอย่างเช่นหน้าอกเล็กเนี่ยเราก็อาจจะหาเสื้อผ้าที่มีระบายหรือมีจีบ
อืม
อืมมา
มีพลีท
อ๋
ช่วยหน่อย
หรือมีดอกไม้อะไรเงี้ยเข้ามาปิดปิดบังอะไรเงี้ยครับผม
อ อืม
ก็ดูสวยแบบเป็นทรงของมันป้า
คือจริงๆมันมันก็จะเป็นช่วยพรางด้วยด้วยเส้นของมันนะครับด้วยลาย
อ๋อ
คือตรงนี้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นจีบเป็นพลีทเนี่ยก็คือ
เออ
มันช่วย
ช่วย
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่
ใช่ครับ
มันก็จะมี
ก็อาจจะมีระบงระบายอย่างเงี้ยถ้าเกิดอ่าก็จะช่วยพรางแล้วมันก็ทำให้เราดูมีหน้าอก
อ๋อ อ๋ออัน
เยอะขึ้นนะครับด้วยของ detail ของเสื้อผ้า
เออ ชุดมันก็ช่วยได้อย่างที่พี่อาร์ตแนะนำก็คือควรจะมีระบาย
อ่าใช
ระบายบ่ริเวณนี้จะดึงความสนใจไปได้แล้วก็จะทำให้เราดูอวบอิ่มขึ้นมาได้
ใช่ อืม
อย่างถ้าเกิดว่าหมวยไปคนเดียวเนี่ยจะไม่ได้หยิบไอ้ตัวระบายระบายที่พี่อาร์ตเลือกมาให้แน่นอนนะคะหรือว่าจะไม่หยิบสีแดง
อ่า ใช่เพราะว่าชุดแรกที่หยิบนี่เป็นแบบ
เรียบมาก
เรียบแล้วก็รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเป็นเส้นๆด้วย
เออ เป็นเส้นๆลงมา
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็สวยนะ
ซึ่งซึ่ง อ่ะก็สวยแต่ว่ามันมันเห็นไงว่าตรง
มันเรียบ
เรียบ
ใช่
อ๋อ
ก็ก็ตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ๊ะให้มีอะไรยุ่งยุ่งตรงนี้ก็คือมีเส้นแค่นี้ตอนแรกนึกว่าพอแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่พอมันก็ควรจะเยอะอย่างชุดสีแดงที่พี่อาร์ตเลือ่กที่พี่กี้ชอบหรือว่าชุดสีเทาเออมันก็ดูแล้วพอใส่ออกมาแล้วเออทีมงานก็บอกว่าสวยเออไม่น่าเชื่อ
อ่า ใช เมื่อวานเลยถอยกันใหญ่เลยค่ะไม่ใช่ถอยกลับบ้านนะคะถอยเข้าถุงเงินเพียบเลยค่ะเมื่อวาน
เลยหมดไปเยอะเลย สนุกดีสนุกดีแล้วก็ได้จำไปใช้จริงด้วยเนี่ยคือชอบมากในวันนี้ก็เลยเลือกชุดที่มี
เนาะ
ระบาย
ยุ่งยุ่งตรงนี้นิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
มาช่วย
โอเค
อ่า
ตอนนี้ต้องเป็นเรื่องของกี้ละว่าปัญหาสำหรับกี้กับเปิ้ลเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวสักครู่เราติดตามชมช่วง
อืม